สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอรูปแบบหลักสูตรแบบสสวทค่ะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาซามินตุกามิรหัสนักศึกษา ศูนย์หนึ่งเจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวไซมีลิมัน รหัสนักศึกษา ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชยาภักดิ์กำนอก รหัสนักศึกษา ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภากรเชวิจารณ์รหัสนักศึกษา ศูนย์สองสอง ค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญญากรพรหมราชรหัส ศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับหลักสูตรสสวทนะคะ หลักสูตรสสวทย่อมาจากสถาบันการส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สสวทนะคะ เป็นหลักสูตรที่ช่วยให้เด็กนั้นเรียนรู้ในด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ให้คิดเป็นแก้ปัญหาได้และใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เป้าหมายหลักของ หลักสูตรสวทนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กนั้นได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนที่คิดได้คิดเป็นและแก้ปัญหาได้ สามารถนำวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือวิชาเทคโนโลยีนั้นมาบูรณาการในการเรียนชีในการเรียนในชีวิตประจำวันของเด็ก เพื่อที่จะนำไปใช้ในอนาคตนะคะ หลักของหลักสูตรสสวทนะคะ ก็คือการพัฒนาการเรียนรู้การสอนในด้านของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีนะคะ ให้มีความเหมาะสมและถูกต้องในการเรียนรู้ของเด็กค่ะ วิชาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับหลักสูตรสสวทนะคะ ได้แก่ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และปัจจุบันนี้ก็มีวิชาวิทยาการคำนวณร่วมด้วยนะคะ และก็เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับหลักสูตรสสวสสวท คืออะไรไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปรับชมหัวข้อต่อไปได้เลยค่ะ
จุดเด่นและรายละเอียดของสสวทนะคะ จะเน้นกระบวนการส่งเสริมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ค่ะ เช่น การบูรณาการความรู้นะคะ เชื่อมโยงกับระหว่างเนื้อหาของวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีค่ะ ด้านการคิดวิเคราะห์นะคะ จะพัฒนาทักษะของการคิดเชิงวิพากษ์ค่ะ และก็การแก้ปัญหาค่ะ ด้านการลงมือปฏิบัตินะคะจะเน้นเรียนรู้ผ่านการทดลองและการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ และเรื่องของความทันสมัยนะคะ จะเชื่อมโยงเข้ากับเทคโนโลยีดิจิทัล และทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นตัวอย่างแนวทางการเรียนรู้ในรายวิชานะคะ โดยวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ จะเน้นการเรียนรู้แบบ ห้า อี E ที่หนึ่ง Engage คือการมีส่วนร่วม E ที่สอง Explore คือการสำรวจ E ที่สาม Explain คือการอธิบาย E ที่สี่ Elaborate คือการขยายความ E ที่ ห้า Evaluate คือการประเมินผล โดยในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ จะไม่ให้เด็กได้ฟังแค่คุณครูพูด หรือคุณครูสอนแค่เพียงอย่างเดียว แต่จะให้เด็กได้มีการทดลอง ฝึกตั้งคำถามหาคำตอบด้วยตัวของเด็กเอง ต่อมาในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จะเน้นการเรียนรู้แบบสถานการณ์จริง ให้เด็กได้ฝึกคิดวิเคราะห์หาคำตอบอย่างมีเหตุผล เพื่อให้เด็กได้เข้าใจแนวคิด ไม่ใช่แค่การท่องสูตรหรือท่องจำแค่เพียงอย่างเดียวนะคะยกตัวอย่างเช่น การซื้อของขายของ ถ้าเด็กมีเงินหนึ่งร้อยบาท เด็กจะซื้อของได้กี่ชิ้น จะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนลดเท่าไหร่นะคะ สุดท้ายในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ จะเริ่มสอนตั้งแต่ชั้นระดับประถมศึกษานะคะจะเน้นการคิดเป็นลำดับขั้น เพื่อให้เด็กได้รู้จักการวางแผนอย่างเป็นระบบ การจัดการปัญหาหรือมองสิ่งต่างๆเป็นระบบนะคะ รวมทั้งการได้เรียนโปรแกรม
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการนำไปใช้ในโรงเรียนค่ะ การนำไปใช้ในโรงเรียนนะคะ โรงเรียนสามารถเลือกใช้เป็นชุดกิจกรรม หรือหนังสือของสสวท ได้เลยค่ะ โรงเรียนนะคะสามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนนะคะ โดยจะมีสื่อสนับสนุนที่ครบถ้วนค่ะ ได้แก่หนังสือเรียน แบบฝึกหัด และคู่มือครูค่ะ และรวมไปถึงนะคะ สื่อดิจิทัลค่ะ เช่น PowerPoint แล้วก็ e-learning ค่ะ ซึ่งจะทำให้การจัดการเรียนการสอนของครูนะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การจัดการเรียนการสอนนะคะก็จะทำให้มีความสนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ และก็ยังสอดคล้องกับพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกด้วยค่ะ
จากทั้งหมดที่พวกเราได้กล่าวมานะคะ จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ที่คาดหวังในการจัดการเรียนรู้แบบสสวท ก็คือ อยากให้ผู้เรียนมีทักษะสำคัญ เช่น คิดเป็น ทำเป็น แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังอยากให้เด็กๆนำวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และก็เทคโนโลยีไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตจริง สุดท้ายคืออยากให้ผู้เรียนมีพื้นฐานที่ดี พร้อมจะต่อยอดไปสู่การเรียนในระดับสูงขึ้น แล้วก็สามารถนำไปใช้ในอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย